อ่าสังโยชน์ อวิชชาเป็นตัวกำหนดใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่สังโยชน์สิ ปฏิจจสมุปบาทที่ที่เขาไปศึกษากันที่เขาหลงหมดเลยนะฮะ
<chuckles> เออ
เออเขายังทำลายตัวนี้ไม่ได้เขาก็มาสอนกันตามตำราวิเคราะห์เอาเอาความคิดตัวเองใส่เข้าไป ซึ่งมันยังไม่เป็นปัญญาที่แท้จริง ยังไม่เป็นผู้ไม่มีปัญญามาอธิบายยังไม่ใช่ผู้ที่ตรัสรู้แจ้งหรือตรัสเห็นแจ้งมาอธิบายเนี่ยยังไงก็หลงฮะยังยังอยู่ภายใต้วิชาหมดเลย นะฮะ เพราะยังคุณยังไม่เกิดปัญญาญาณที่ทำลายอาสวะหมดอ่ะ คุณแล้วคุณไม่ได้สามารถที่จะพัฒนา ปัญญาญาณตัวนี้ไปสู่สัมมาสัมโพธิญาณสูงสุดถึงจะมาอธิบาย อวิอวิชชาเนี่ยพระอรหันต์จะทำลายวิชาได้แต่สอนคนไม่ได้ ต้องพัฒนาถ้าพระอรหันต์ตรงนั้น พัฒนาได้มี มีกรรมต่อที่จะต้องมาเกื้อหนุนโลกอ่ะมาเผยแพร่ต่อคำสอนของพระเจ้าอ่ะ คือมาต่อยอดคำสอนพระเจ้าเขาจะต้องตรัสรู้เขาต้องเกิดพัฒนาจากอาสวัคยญาณขึ้นไปเนี่ยทำญาณทำทำอาสวะให้หมดแล้วเป็นอาเป็นญาณ ยังยังติดอยู่ใช่ไหม เป็นญาณขึ้นไปพัฒนาญาณตัวนี้จนเป็นสัมมาสัมโพธิญาณนู่น ถ้ามีวาสนานะ มีวาสนาแล้วมีกรรมด้วยอย่างผมนี่เป็นกรรมที่ผมจะต้องทำเนี่ยอวิชชาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยใช่ไหมเกิดสังขารขึ้นมาทันที เนี่ย พระเจ้ากำลังอธิบายแบบนี้อย่ายึดอย่าไปสอนต่ออย่าเอาไปจำแล้วอย่า ไปท่องจำ จึงมีสังขารเมื่อมีสังขารมันต่อต่อมาก็คือวิญญาณทันทีเลยใช่ไหม อ่า อ่าวิญญาณ ฮะ เกิดอะไรนามรูปทันทีพอมีวิญญาณมันจะทำงานร่วมกันเนี่ยพระองค์จะอธิบายไปเรื่อยๆแต่ห้ามยึด แม้แต่คำพูดเราของห้ามยึดอธิบายให้เห็นว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยเหมือนผมอธิบายเรื่องมรรคมีองค์แปดเมื่อกี้นี้ใช่ไหมอ่า นามรูป นะฮะ เมื่อมีนามรูปจึงมีสลายตนะ สลา สลายตนะ จึงมีผัสสะ จึงเกิดผัสสะ นี่ไงพุทธเจ้ากำลัง อธิบายขั้นตอนของการเกิดเพราะพระองค์ตรัสรู้พระองค์ถึงอธิบายวงจรของมันได้ว่ามันเป็นอย่างนี้แต่สมัยก่อนไม่มีใครเพราะยังไม่ตรัสรู้ธรรมพระองค์ก็ไม่สามารถอธิบายได้ยังไม่มีความรู้ที่จะมาช่วยมวลมนุษย์ จึงเกิดผัสสะ เมื่อมีผัสสะจึงมีเวทนานี่ไง เออเวทนาจึงมีตัณหา เออ จึงมีอุปทาน ปาทาน นามจึงมีภพอ่า ชาติ ชรา มรณาเห็นไหมมรณะนี่ไง สังโยชน์สิเอ้ยไม่ใช่ ปฏิจจสมุปบาทวงจรมันเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ พระองค์สอนให้รู้จักแบบนี้ก่อน แต่คนที่ยังไม่ทำลายตัวอวิชชาได้ก็จะสอนผิดไปคิดต่อ ไปมโนต่อ ก็เอาตัวไหนมโนกับตัวอวิชชานี่แหละแล้วก็มีมโนนี่เห็นไหมอวิชชาทำทำลายไม่ได้มันอยู่ภายใต้อวิชชาหมดเลยความรู้ทั้งหลายทีนี้ทำอะไรล่ะตอนแรกมรรคมีองค์แปดไม่มีกรรมฐานใช่ไหมไม่ต้องสร้างศีลสมาธิขึ้นมาใช่ไหม เออมันอยู่ในมรรคหมดแล้ว ทีนี้มันจะตัดมันรู้ว่าพอมันศึกษาเนี่ยมันไปยึดเอาคำสอนมันเชื่อว่ามีมีภพมีชาติชรามรณาจริงๆมันเชื่อในภาษาตรงนี้แล้ว ทีนี้มันจะตัดภพชาติมันจะต้องทำยังไง ตัดตัดภพไอ้ตัดชาติไอ้ตัดชรามรณาตัดชาติตัดภพตัดอุปทาน ตัดตัณหาตัดเวทนาเพราะมันเป็นปัจจัยหมดเพราะมีสังขารจึงเกิดเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงเกิดนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงเกิดสลายตนะเห็นไหมตาหูจมูกลิ้นกายจึงเกิดผัสสะการกระทบอ่าจึงเกิดเวทนาความพอใจไม่พอใจอ่าจึงเกิดตัณหาทึกทักว่าเป็นเราเออ จึงเกิดอุปทานโอ้โหเชื่อสนิทนี่ไงจึงเกิดภพเกิดชาติแล้วก็สายเกิดและดับเขาอธิบายได้แค่สายนี้แต่ผม อธิบายสายนอกได้ด้วยปฏิจจสมุปบาทนะฮะว่ามันเข้ามาข้างนอก แต่เราต้องทำลายข้างในก่อนเราถึงจะอธิบายข้างนอกได้แต่พวกเนี้ย พวกหนอนหนังสือพวกเก่งตำราพวกศึกษาหลักคำสอนพระเจ้าพวกวิเคราะห์พวกเนี้ยเขาจะอธิบายตัวนอกไม่ได้เพราะเขายังไม่เปิดปัญญาเขาจะอธิบายตามนั่นแล้วเขาจะหาวิธีตัด ตัดภพตัดชาติตัดการที่จะตัด การ ความชรากัดตัดชาติตัดภพตัดอุปทานตัดตัณหาตัดเวทนาตัดผัสสะ อ่าสลายตนะ เพื่อไม่ให้เกิดนามรูปเขาก็ต้อง สร้างกรรมฐานขึ้นมาเห็นไหมเออ เอาขันธ์ห้ามาเป็นตัวชูโรงก็คือดูลมหายใจหรือพุทโธ หรือเคลื่อน ยุบหนอพองหนอพวกนี้ต่างศึกษามาแล้วก็ตั้งสำนักเป็นของตัวเองหาวิธีเห็นไหมมันจะหนีจากคำสอนพระเจ้ามันจะไปยึดเอาตัวนี้แล้วแล้วมันไป มันหนีออกจากตรงนี้มันยึดแล้วมันไปแปลใหม่อีก เห็นไหมล่ะมีการปฏิบัติขึ้นมาทีเนี้ยก็เหมือนตัวเมื่อกี้เนี่ยขันธ์ห้าไอ้ มรรคมีองค์แปดมันมาแปลว่าเป็นศีลสมาธิปัญญาเห็นไหมมันก็เลยมีการฝึกสมาธิการถือศีลเห็นไหมมันจะพยายามที่จะนั่นหมดเลยมันหลงหมดเลย ทีนี้ตัดอะไรฐานกรรมสร้างกรรมฐานเจตนาคือกรรม ใช่ไหมฮะกรรมคือการกระทำเห็นไหมสร้างฐานสร้างฐานของอะไรของวิญญาณเห็นไหมซึ่งมันอยู่ภายใต้วิชาหมดเลยถ้ามันยึดปั๊บเนี่ยยึดคำสอนพระเจ้ามันจะอยู่ภายใต้วิชาตัวนี้ ทั้งหมดเลยเห็นไหม สร้างฐานรู้อยู่ที่ลมหายใจเอาขันธ์ห้ามาใส่ก็คือมาอยู่ที่รู้ลมหายใจหรือพุทโธหรือย่างร่างหนอ เอาวิญญาณมาอยู่เพื่ออะไรอ่ะเพื่อไม่ให้มันวิญญาณไป เข้าไปหาพวกเดี๋ยวนี้เพื่อจะตัดเวทนามันจะตัดตัดตัดแล้วก็มาสร้างฐานแต่มาเกิดเวทนาอีกตัวหนึ่ง นี่แหละสังโยชน์ที่มันสร้างขึ้นเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อสังโยชน์แต่ไม่รู้ว่า เหนื่อยหรือยัง นี่แหละแล้วก็สร้างภพขึ้นมาตั้งหาก ปฏิเสธ ภพภูมิตัณหา เวทนาที่เป็นของโลก ทั้งๆที่มันไม่เที่ยงจะหนีจากมันก็เลยมาสร้างภพใหม่ขึ้นมาเป็นที่ตั้งอาศัยของวิญญาณ เห็นไหมเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงเกิดสังขารเกิดสังขารรู้ว่าเออต้องเอาวิญญาณมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันโดนโดนอวิชชาหลอกหมดเลย เห็นไหมอ้าวเราจะได้ไม่เวลา จะได้เป็นโสดาบันหรือสกินาหรืออนาคาหรือพระอรหันต์ก็คือละสังโยชน์เนี่ยมันจะเข้าสู่สังโยชน์นะ ละความเพลินละนันทิ เห็นไหมแต่มีที่อยู่ใหม่ไม่รู้ตัวเห็นไหมแล้วมันจะทำลายวิชาได้ไงพอมาอยู่ตรงนี้มารู้อยู่ดูลมหายใจอะละนันทิมัวแต่ละละอะไรละปฏิฆะละกามราคะละกายละศีลละปะปะวิกิติชา ปฏิฆะไอ้กามราคะปฏิฆะละความพอใจไม่พอใจความยินดียินยินร้ายอ่ะแต่มายึดเอาภพใหม่มาสร้างความยินดียินร้ายในสมาธิดูลมหายใจก็เกิดความสบายเบาหนีจากโลกไงไม่รับรู้เรื่องโลกมันก็เลยเกิด ความสบายแค่นั้นเองแล้วทำจนจนมันเป็นสัญญา สัญญาสร้างสัญญาจนแข็งแรงจะออกจากลมไม่ได้ มันจะเกิดปัญญาได้ไง อวิชชายิ่งแน่นเข้าไปใหญ่ เห็นไหมล่ะแล้วก็สอนกันแบบนั้นคิดว่าถูกเนี่ยแล้วก็กล่าวตู่พระเจ้าว่าเป็นคำสอนพระเจ้าเห็นไหมมันพยายามที่จะหาวิธีตัดตัดแล้วบอกว่าเป็นคำสอนพระเจ้า เห็นไหมพระเจ้าไม่ได้สอนแบบนั้นว่ากูแค่สมมุติ มึงต้องทำลายตัวเนี้ย ทำลายด้วยไงด้วยปัญญาพุทธะ มรรคนั่นแหละมีองค์แปดนั่นแหละ เห็นไปเรื่อยๆแต่ไอ้นี่มันเป็นเส้นทางที่มัน มันทำงานของมันทำไมเราถึงเกิดภพชาติขึ้นมา ดับไปครั้งหนึ่งเดี๋ยวมันก็ ไอ้มโนกรรมกับอวิชชามันก็เกิดตัวใหม่ขึ้นมามีมีสังขารเพราะความไม่รู้ไง ต้องทำลายอวิชชาตรงนี้ให้เป็นความรู้ นะฮะ ความรู้ รู้เรื่องแบบนี้ก่อนแล้วอย่ายึด อย่าหลงแค่นั้นเนี่ยรู้แบบเนี้ย นะฮะเพราะปัญญาที่แท้จริง อีกตัวหนึ่งเพื่อจะทำลายวิชาตัวเนี้ยมันมีออ่าง อ่า นำหน้าต้องทำลายมันออกหมดปัญญามาแทน นี่ไง นี่ไง ปัญญาญาณ ทีเนี้ยมันจะเห็นทั้งหมดเลย อ๋อเห็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ ทั้งหมด เห็นจนถึงที่สุดจนทำลายตัวมโนกรรมกับอวิชชานี้จนสิ้นปลดปล่อยตัวมโนกรรมอ่ะ เพราะปัญญามันขึ้นมาสูงกว่าอวิชชาใช่ไหม มันก็จะขัดเกลาที่ที่ที่ตัวนี้นี่นี่นี่พระเจ้าถึงสอนเรื่องตัวนี้ให้ทำลายตัวนี้ไม่ใช่การไปตัดภพตัดชาติอะไรของพวกท่านนะท่านหลงผิดไปแล้วท่านพยายามหนีจากคำสอนของพระเจ้าเอาความเห็นตัวเองไปใส่ แต่อ้างคำว่านี่คือของพระเจ้าแต่วิธีมันไม่ใช่แล้วอะ วิธีของพระเจ้าบอกว่าเฮ้ยมึงทำลายวิชานี่แต่พวกนี้เฮ้ยการที่จะทำลายวิชาไม่เกิดต่อนี่คุณต้องตัดตัดตัดอย่างนี้แล้ววิญญาณมาตั้งอาศัยนี่เอาเอารู้ตัวเนี้ยเออมโนกรรมอวิชชาอะไรมาอยู่ตรงนี้หมดเลย สร้างภพภูมิมันจึงไปได้แค่พรหม แล้วไม่ได้ขัดเกลากิเลสมันจะไป เป็นอริยะบุคคลได้ไงอะ ถูกไหม มันจะเป็นโสดาได้ไงในเมื่อมันก็ผิดทางอยู่แล้วอ่ะ คือคุณก็หนีจากมรรคคุณก็หนีออกจากสังโยชน์คุณยึดไปอ่ะ เออแต่คุณมรรคคุณทำลายทิ้ง เออแต่ตัวนี้คุณยึดไปแล้วไปหาวิธีกำจัดมันอ่ะกำจัดตัวอักษรเนี่ยกูบอกว่าลบออกหมดเลยกูแค่สมมุติ <laughs> สมมติอธิบายมึงอย่ายึดต้องรีบลบออกเดี๋ยวมันมันจดไว้ <laughs> มันจดใส่สมุดหรือมัน ไปทำแล้วมันเอาไปปรุงแต่งต่ออย่าไปสอนคนอย่าไปบอกคนแค่นั้นเองเออ นี่ไงแต่ตัวมันก็ยังทุกข์อยู่มันยังทำลายอวิชชาไม่ได้ อวิชชาครอบหมดเลยเป็นความรู้ก็คือมโนกรรม ที่มันไปเรียนรู้หมดเลยนะแล้วก็เกิดตัวเก่งใช่ไหมนั่นแหละเข้าเข้าสู่ตัวตัวแรกที่ผมทำอ่ะ อ่าคลิปแรกอ่ะ เออแค่นั้นเองเห็นไหมมันจะลงมันจะลงที่ตรงนั้นหมดเลย เนี่ย มันแค่แค่นี้เองเพราะองค์บอกให้ทำลายวิชาทีนี้สังโยชน์ใช่ไหมก็มีอวิชชาอีกอ่ะเห็นไหม ขันธ์ห้าทำไมพระเจ้าไม่พูดเรื่องขันธ์ห้าว่าอวิชชาเป็นตัวนำพระพุทธเจ้าพูดเรื่องมโนกรรมหรือมโนวิญญาณ นะฮะ นี่คืออวิชชา อวิชชา แล้วก็
อุทธัจจะ
อุทธัจจะความฟุ้งซ่าน อุทธัจจะ อ่าแล้วก็
มานะ
มานะ ความรู้ นี่แหละ พอรู้แล้วเออบางทีก็เสมอเขาบางทีก็ด้อยกว่าเขาอยู่ที่เหตุปัจจัย แต่มันมีเราอยู่ในนั้นมันมีเราอยู่ในทั้งหมดเนี่ยในสังโยชน์เนี่ยพระองค์บอกว่าพระเจ้าบอกว่าติดสังโยชน์ตัวเนี้ย ไม่ใช่การละออกคุณทำให้หลุดพ้นออกจากสังโยชน์อิสระจากสังโยชน์ คือไม่ติดสังโยชน์แค่นั้นไม่ติดในขันธ์ห้าไม่ติดในสังโยชน์ไม่ติดในปฏิจจสมุปบาทไม่ติดในมรรคมีองค์แปด เออมันเป็นแค่เส้นทางให้เรารู้ อย่ายึด แค่นั้นเอง คือมรรคมีองค์แปดผมไม่ได้สอนให้ยึด ทุกอย่างผมไม่ได้สอนให้ยึดยึดไปจำอยากสอนอยากบอกต่อ คือถ้าคุณยังไม่เข้าใจจริงๆเนี่ย คุณอย่าหนีออกจากทางอาจารย์วิทย์เพราะผมเป็นคนที่เห็นแจ้งทั้งระบบ ถึงเอามาอธิบายให้มันรู้ถูกได้ ส่วนผิดก็จะอธิบายว่าทำไมผมถึงสวนทุกสำนัก ถึงบอกว่าที่ที่คุณไปทำมันผิด ผมถึงกล้าที่จะพูดอยู่คนเดียว เออแต่คนอื่นไม่กล้าหาว่าผมไปปามาสไปดูถูกคนนู้นคนนี้ดูถูกพระท่านมีศีลมากกว่าเราอย่างนี้มันปรุงแต่งกันหมดเลยกูไม่ได้ดูถูกอะไรกูกำลังอธิบายเรื่องมันผิด เออ มานะ และก็ ว่างว่างเนาะ
รุอะอรูปราคะ
อรูปราคะนี่คือถูกสร้างขึ้นยกไว้ก่อน
ครับ
เออมันจะถูกสร้างขึ้นทีหลังรูปราคะอรูปราคะคือสังโยชน์ข้อหกข้อเจ็ดทำไมเอามาจัดไว้ตัวนี้เพราะตัวนี้มันสูงสุดไงเมื่อมาทำตัวนี้มันก็ปิดกั้นตัวนี้ไว้แล้วใช่ไหมล่ะมันเพราะมันไม่สามารถขึ้นมาทำลายวิชาอะไรเพราะมันไปติดเนี่ยติดภพที่มันสร้างไว้อะเห็นไหมก็เหมือนปฏิจจสมุปบาทเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยหกเจ็ดเอาไว้อันนี้สิบ อันนี้เก้าแปดหกเจ็ดยังไม่เกิดเนาะ ทีนี้
อา
สังโยชน์ห้าข้อห้า
ครับ
ปฏิฆะ
ปฏิฆะ
เออปฏิฆะ พอใจไม่พอใจเนี่ย
ครับ
สี่กามราคะ
กามราคะ
กามราคะ อ่าสาม
ศีลปรามาส
ศีลปามาสศีล
อืม
ศีล ละปามาส
อืม
ปามาส อ่าสอง วิจิตอิจฉา
วิจิฉา
วิจิตวิจิตใช่ไหม
วิจิ วิ
วิจิตจิตจิต
อ่า วิจิ วิจิเฉยๆนะ
วิจิอิจฉา
อ่า
อิจฉา หนึ่งสักกายทิฏฐิ
อืม
สัก สักกาย
ทิฏฐิ
ทิฏฐิ นี่คือ เชื่อว่ากายเป็นเราใช่ไหมเนี่ยสังโยชน์มันมีอยู่ แปดข้อเดิมทีมนุษย์มันมีอยู่ นะฮะ อันนี้ห้าข้อเนี่ยถ้าใครละตรงนี้ได้เนี่ย ที่เขาความเห็นผิดนะ เขาจึงมีการสร้างสมาธิขึ้นมาเห็นไหม
ครับ
ฉีกออกจากหลักคำสอนพระเจ้าพระเจ้าบอกว่ามันมีอยู่แล้วไม่ต้องไปละไม่ต้องไปหาหนีจากมัน เออทำลายคือหลุดพ้นออกจากมันทำลายตัวกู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 ซึ่งแปดข้อนี้ก็หนาเสือกไปสร้างตัวกูไว้ในนี้
อืม สร้างอย่างมั่นคง
เออรูปปราคะไงรูปปะ เอออะรูปตัวนี้ปะอะรูปปะราคะ คือเป็นคือคือก็อยู่ในนี้แหละใช่ไหม ปฏิฆะเอ้ยไม่ใช่รูปปราคะ อะรูปปราคะและก็รูปปราคะ รูปปะราคะเห็นไหม นี่ที่ที่เป็นสังโยชน์ตัวตัวที่หกตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวที่เจ็ดเมื่อคุณฝึกตัวนี้คุณก็จะกั้นสี่ตัวนี้คือตัวนี้ยังไม่เกิดมันก็กั้นตัวบนอยู่แล้วใช่ไหม ทีนี้เราไปสร้าง กรรมฐานขึ้นมาเจตนาคือ กรรม กรรมคือ
การกระทำ
เออฐานคือที่อยู่อาศัยใหม่ไปสร้างที่อยู่อาศัยใหม่เพื่อจะหนีจากเนี่ย ละ ละนันทิละสังโยชน์ละอารมณ์โลกแต่ไปติดอารมณ์ที่ตัวเองสร้างขึ้นก็คือ พรหมเหมือนเดิมก็เหมือน เห็นไหมเหมือนปฏิจจสมุปบาทก็ไปติดในพรหมเหมือนกัน เห็นไหมไม่จะทำลายวิชาได้ยังไงล่ะมันไปไม่ถึงไง พอมาตรงนี้ยิ่งละเอียดเข้าไปใหญ่อีกพระพุทธเจ้าสอนไม่ได้แล้วเนี่ยไปไม่ทันเนี่ยเหมือนอุทกาดาบส ตรงนี้ยังสอนได้เพราะยังไม่ทิ้งขันแต่พวกนี้มันทิ้งขันมันทิ้งกายหยาบทิ้งขันหน้าหมดเลยมันไปอยู่ในอากาศธาตุ <laughs> สติมันก็ไม่มีมันดับสติพวกเนี้ยเออแต่เวลามันออกมาเป็นมนุษย์อ่ะคือมันออกจากฌานอ่ะอรูปฌานออกมาเนี่ยพระองค์ถึงจะไปเทศสอนได้อุทกาดาบสพระองค์จะไปสอนแต่เสือกทิ้งขันไปเลยเข้าเข้านิพพานจิตไปเลยเขาเชื่อว่าเป็นนิพพานนิพพานตรงเนี้ย เออพวกนี้มันจะไม่เอาขันแล้วมันจะไม่เอาเวทนาพวกก็เลยสอนไม่ได้ไงไม่กลับมาเข้าร่างแล้วอ่ะ ไม่มีโอกาสแล้วแต่พวกนี้ยังสอนได้อยู่รูปปราคะพวกเล่นสมาธิเนี่ยเห็นไหมเพราะมันยังมีสติคลองอยู่มันยังมีกายหยาบนะฮะมันยังมีเวทนาอยู่พวกนี้มันหนีจากเวทนาหมดแล้ว มันสอนไม่ได้ นี่ไงเพราะพวกนี้ที่สร้างรูปปราคะสร้างสมาธิเพื่อเขาจะหนีจากสิ่งอารมณ์โลกแค่นั้นเองแต่เขาไปยึดอารมณ์เลยแล้วมันจะทำลายมานะอุทธัจจะอวิชชาได้ไง เอ๊ะจะจะทำลายตัวกูในบนนี้ได้ไงเพราะตัวกูมาอยู่ตรงนี้แล้ว มันหนีจากตรงนี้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  เวลามันเข้าสมาธิตัวกูมาอยู่ตรงนี้ มโนกรรมและอวิชชา มันมาบังไว้มโนกรรมก็มาอยู่ตรงนี้เห็นไหมเสพอารมณ์อีกแบบหนึ่งนี่ไง นี่ไงไม่ต้องสร้างไม่ต้องสร้างสังโยชน์ข้อหกข้อเจ็ดมาเป็นเครื่องกั้นมนุษย์มีอยู่แล้วแปดข้อหนาบางไม่เท่ากัน คุณจะสร้างภพภูมิขึ้นมาทำไมทำไมคุณก็ใช้มรรคตัวเดิมนั่นแหละเออเพื่ออะไร นี่ไง พระพุทธเจ้าบอกว่ามันมีผมก็มีหมดทั้งทุกตัวแต่ผมไม่ติดสักตัวผมไม่มีตัวตนอยู่ในนี้เพราะผมทลายตัวนี้เป็นปัญญา ญาณปัญญาพุทธะ แค่นั้นเอง ผมผมก็มีความฟุ้งซ่านอุทธัจจะแต่ผมไม่ไม่ได้อยู่ในความฟุ้งซ่านคือมันก็ปรุงแต่งของมันก็ดับไปของมันไม่เกี่ยว เออผมมีมานะตามเหตุปัจจัยไงผมเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ผมก็ไหว้ เออลูกศิษย์มาหาผมก็ไหว้ผมผมจะไปนั่งไหว้ลูกศิษย์ไหมล่ะ ก็ตามเหตุปัจจัยผมเห็นเพื่อนมันก็เอ้ย เฮ้ยว่าไงวะเพื่อนเออหวัดดีเพื่อนมันก็หวัดดีแล้ว คุยกันแบบสบายๆนี่ไงมานะแต่ไม่ติดผมมีปฏิฆะพอใจไม่พอใจแต่ผมไม่ติด อืมไม่เกี่ยวแล้วไม่มีตัวตนเพราะไม่มีอวิชชาไม่มีมโนกรรมตรงนั้นเนี่ย เออแต่พวกนี้มีหมด เห็นไหมล่ะฮะ กายก็มีแต่ไม่ได้ยึดกายขันธ์ห้าก็มีหมดไม่ได้ละขันธ์ห้าไปไหนเลย คนมันพยายามละขันธ์ห้า มันคิดว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์เห็นไหมนี่คือความเห็นผิด เออพยายามละสังโยชน์เพราะคิดว่าสังโยชน์คือเครื่องกั้น คือความเห็นผิดไม่มีอะไรละอะไรพระเจ้าว่าทำลายในขันธ์ห้าก็ทำลายตัวมึงอ่ะ คนที่มันเป็นมโนกรรมที่มันยึดเอาขันธ์ห้าทำลายตัวนั้นจบขันธ์ห้าก็ยังเหมือนเดิมตัวนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมแต่ไม่มีเราอยู่ในตัวนี้ไม่ติดไม่ติดในสังโยชน์ แต่พอไปสร้างเพิ่มเนี่ย ก็หนีจากหลักคำสอนพระเจ้าพระเจ้าก็ห้ามอยู่แล้วเนี่ย ขนาดอนุรุทธพุทธะพระองค์ยังไปบอกเลยมึงจะนั่งธรรมะสมาธิหา หัว บ้าบออะไรมึงหลงแล้วเนี่ยหลวงตามหาบัวก็ยัง เขาพระก็ยังไปบอกไอ้ออกมามันจะไปนั่งสมาธิอะไรนักหนาเนี่ยจนก้นกบแตกเนี่ยมันจะเกิดปัญญาตรงไหนไปสร้างเครื่องกั้นตัวเองอ่ะกั้นสังโยชน์สามตัวเนี่ย เออ ทั้งๆพวกนี้ก็รู้แล้วแต่ถ้าใครถูกสอนไปแบบนี้แล้วไปทำเลยนะ ยังไม่เดินมรรคนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โสดาสกินาเลยเลยนะ ไปติดพรหมแบบดิบๆอ่ะ พรหมที่ยังมีกิเลสหนาแน่น ยังไม่ได้เป็นโสดาสกินา ต้องเดินทางมรรคต้องมี กรรมดีขึ้นมาด้วยเราต้องชำระกรรมไม่ดีในจิตเราก่อนในมโนกรรมในอวิชชานั้นก่อน ถ้ายังมีตัวนั้นเต็มเนี่ยคุณหนีไปอยู่ภพไหนอ่ะ คุณก็ยังมีกิเลสคุณยังไม่เป็นแม้กระทั่งพระอริยะสักอย่างเลย ยังไม่เป็นแค่โสดาบันคุณก็เป็นไม่ได้ คุณออกนอกเส้นทางเนี่ย เออ คุณก็หนีไม่พ้นนรก ปิดประตูนรกไม่ได้กับเดรัจฉานไม่ได้กับเปรตวิสัยไม่ได้ ยังไงคุณก็ต้องไปเพราะจิตของคุณยังไม่สูงนะฮะ มันยังไม่ขัดเกลาตัวในอ่ะแต่มันหนีเฉยๆอ่ะเห็นไหมอ่ะ โจรก็ทำได้แบบเนี้ย หนีไปนั่งสมาธิ หนีจากโลกก็ยังไม่ได้ชำระล้างความอยากที่ตัวเองไปปล้นไปจี้มีแต่ความเห็นแก่ตัวมีฆ่าเขาคนนู้นยังไม่ได้สำนึกบาปเลย แต่หนีไปสำนึกบาปแต่ยังไม่ถอน เห็นไหมขนาดองคุลิมานเป็นพระอรหันต์นั่นเนี่ยตอนนั้นบรรลุธรรมแล้วแต่ก็ต้องขัดเกลาไปนั่งในเขาปลาก้อนหินนี่ไง นี่คือต้องทำลายตัวไหน ทำลายอวิชชาด้วยปัญญาพุทธะเท่านั้นเองไม่ใช่ปัญญาของสาวกที่สอนกันปฏิบัติกรรมฐานหลงหมดเลยเพราะมันอยู่ภายใต้อวิชชาทั้งหมด เห็นไหม พอมันอยู่ภายใต้อวิชชาพอเกิดพอมันรู้แล้วมันไปเรียนรู้เรื่องธรรมะมันก็อยากหนีจากโลกใช่ไหม เออมันก็ต้องทำสมาธิเพื่อระงับอุทธัจจะความฟุ้งซ่านไง เออเนี่ยมันนิ่งสงบสบายมันก็รู้อยู่เฉยๆที่เดียวไง พอออกมาจากสมาธิสมาธิก็ไม่เที่ยงพอดับไปปั๊บมันก็กลับมารู้สายตรงเหมือนเดิมใช่ไหมพอรู้สายตรงเหมือนเดิมด้วยความรู้ของมันเนี่ยมันก็เกิดความฟุ้งซ่านเนี่ยมันก็วนอยู่เนี่ยสามตัวเนี่ยเพื่อจะหนีจากตัวนี้ นี่การจะหนีจากตัวนี้ทำไงดีก็คือสร้างสมาธิขึ้นมามาหลบตรงนี้มาหลบในสมาธิ สมาธิก็ไม่เที่ยงเห็นไหมล่ะพุทธเจ้าบอกว่ามึงไม่สามารถอยู่อย่างเงี้ยได้ตลอด เออพอหลบอยู่ตรงนี้มันจะขึ้นไปทำลายตรงนี้ได้มันกั้นแล้วนี่ ข้อหกข้อเจ็ดนี่ปิดกั้นแปดเก้าสิบแล้วอะ เออก็มีรำคาญเมื่อไหร่ก็มาอยู่ตรงเนี้ย ถูกไหมรำคาญตรงนี้ไม่พอรำคาญตรงนี้เนี่ยอุทธัจจะเนี่ย ฟุ้งซ่านเนี่ยคิดไปโอ้โหเดี๋ยวนั้นกระทบกระทบมันก็คิดเออยิ่งไปนั่งสมาธินานพอสมาธิเสื่อมพวกนี้มันอั้นไว้ยังไงมันก็ออกมาเยอะไง ปรุงเยอะเลยเพราะว่ามันรู้เออเดี๋ยวรู้นู่นรู้นี่ไปหมดใช่ไหมมันก็ออกมาฟุ้งซ่านอยู่นั่นน่ะทีนี้ก็อยากทำอย่างเงี้ย หลงไปหนีเข้าป่าเข้าพกเข้าลงไปเลยเข้าไปอยู่ในถ้ำคนเดียวก็มี เออนี่ไงก็เข้าสู่หลักของ <laughs> สมาธิ คิดว่ามีปัญญาแค่นั้นเองเข้าสู่หลักตัวแรกเลยศีลสมาธิปัญญาอยู่เลยต้องบวชก่อนนะเว้ยต้องวิเวกต้องโอ้โหเบะบ้าบออยู่กับโลกไม่ได้ ตรงนี้มันอยู่กับโลกได้ไม่ต้องไปสร้างภพภูมิขึ้นมา เออเนี่ยเห็นผิดทั้งหมดเลย นี่คือสังโยชน์ แปดข้อ ไม่ใช่สิบ แต่เมื่อไหร่ไปกระทำมันจะเป็นเก้าสิบ พระองค์จึงจึงบอกว่าสังโยชน์มีอยู่สิบข้อแต่สองข้อหกข้อเจ็ดเนี่ยพวกคุณจะมากั้นตัวนี้มันไปไม่ถึงอวิชชาสักทีเพราะว่ามันมีความเห็นผิดอยู่ นะฮะก็เลยมาทำตัวนี้เพื่อระงับตัวนี้เพื่อกั้นตัวนี้ไว้เออก็คือมาสร้างที่อยู่ใหม่ สบายสบายไปติดในอารมณ์ของสมาธิ ติดในพรหมนั่นแหละ แค่นั้นเองพอรับไม่รับรู้อารมณ์โลกแล้ว อยู่นิ่งเฉยๆก็สบายใช่ไหมล่ะ เพราะตัวมโนมันมันไม่ได้ไปไหนอ่ะมันมานอนแช่อยู่ในนี้ หมดกำลังไง <laughs> ตาก็ออกมาไม่ได้เพราะมันปิดไปหมดเลยเห็นไหมพรหมมันปิดหูปิดตากันหมด อืมนี่ไงเป็นบ่อเกิดแห่งความหลงผิด ถูกไหม นี่ไง สรุปแล้วก็คือเนี่ย มันเชื่อมโยงกันหมดเลย เออถ้าตราบใดที่ยังทำลายวิชาไม่ได้ยังไงก็หลงอยากสอนเขาเชื่อยังมีความเชื่ออยู่ว่าจะต้องมีศีลก่อน ทำไมต้องมีศีลนะ ก็มรรคมีองค์แปดมันก็บอกดีถูกต้องอยู่แล้วคุณเห็นตัวเองไหมคุณกำลังคิดปรุงแต่งว่าคุณเชื่อในความคิดของคุณเหมือนในเนี่ยสัญชัยอ่ะ โดยส่วนตัวเราไม่เชื่อหลักการใดสัญชัยเราไม่มีหลักการเธอบอกว่าเธอไม่เชื่อเธอเชื่อแล้ว เธอเชื่อไปแล้วเอาเชื่อยังไงวะก็เธอคิดว่าเธอไม่เชื่อไงเธอเชื่อความคิดนั่นเป็นอวิชชาซ้อนอยู่ เธอปฏิเสธความคิดตัวนั้นแต่เธอยึดกับความคิดที่ว่าไม่เชื่อ แต่เธอยังไม่เห็นมันนะสัญชัย แค่นั้นแหละสัญชัยละลายเลย โอ้ยพุทธกราบพุทธเจ้าโอ้โหท่านพูดคำคำนี้มันแทงเข้าไปเสียดเข้าไปถึงความที่เป็นตัวตนทิฏฐิมานะที่มันค้างคาอยู่มันสลายออก คือต้องยอมพุทธเจ้าอ่ะ พุทธเจ้าก็เลยบอกว่าสัญชัยจิตมันเป็นมายา ความคิดมันจับเราไว้นี่ไง ง่ายๆไม่มีหลักการเพราะพระพุทธเจ้าคือประสบการณ์ นะก็คือมรรคมีองค์แปดนี่คือประสบการณ์นะฮะ ทีนี้สนทันเป็นพราหมณ์ที่ชนะมาทุกหมดโต้วาทีมาปัญญามากแต่ปัญญาขี้เลื่อยปัญญาเกิดจากความจำการวิเคราะห์ ก็เหมือนคนรู้ปฏิจจสมุปบาทศึกษาเขียนตำราเต็มก็ปัญญาทางการวิเคราะห์แล้วคิดว่าตัวเองรู้มีความรู้มากเนี่ยโอ้กูเก่งกูรู้แต่เขาไม่เห็นทิฏฐิมานะตัวเองหรอก ไปคุยกับพระเจ้าป่ามาหมดแล้วพราหมณ์ต้องนั่งฟังอ่ะ คิดได้คำดีด้วยนะกูคิดหาคำนี้มาตั้งนานแล้วพระเจ้าแต่กูยังไม่ได้ดีแล้วไอ้สันไอ้สนทันมันมาบอก มันบอกว่า พุทธะ เออเราเนี่ยรู้มาหมดแล้ว เออ คือยังยังไม่รู้อยู่อย่างเดียวคือรู้ตัว <laughs> มีความรู้เต็มหมดเลยแล้วคาความรู้ตัวเอง อ่าว่ากรรมดีและปัญญานี่แหละ เออเฮ้ยโอ้คำนี้แม่งพระเจ้านั่งฟังอยู่ กรรมดีและปัญญานี่แหละที่ทำให้เข้าถึงความรู้สูงสุดเออนี่มึงวางให้มึงเอาภาษามาไว้ให้กูหมดเลย พระเจ้าก็ถามพระเจ้า นี่ไง แล้วท่านจะว่ายังไงพระเจ้าเฮ้ยเธอตัดเธอพูดถูกแล้วนะสนทัน เออว่ามันใช่เลยที่มึงพูดนะใช่เลยแต่มึงยังไม่เห็นความจริงแค่นั้นเองมึงติดความรู้อยู่ ในใจพระองค์นะนึกกันนะ เออ มันพูดได้ดีมากเออปัญญาแสดงว่าไอ้นี่มีปัญญามากไอ้สนทันเนี่ยแต่มันฟั่มความรู้ตัวนี้ไม่ได้มันมันติดความรู้ติดมานะ อืมมันเลยฟุ้งซ่านเที่ยวหาอวดความรู้กับคนนู้นคนนี้ไงอุทธัจจะเพราะวิชาเป็นเครื่องกั้นไง พระเจ้าว่าเอ้าถูกต้องหมดเลยเอ้าไอ้นี่งง ทำไมไม่ทำไมถึงต้องถึงถูกต้องกับกูไม่มีอะไรขัดแย้งเลยหรือวะเออกูว่าจะหาข้อขัดแย้งหน่อยจะได้ชมกูหน่อยไอ้จะได้นั่นกูหน่อยกูจะได้มีคำต่อหน่อยพระเจ้าพูดไปเนี่ยถูกต้องสนทัน สิ่งที่เธอกล่าวมาทั้งหมดถูกแล้วปัญญากรรมและกรรมดีจึงจะเข้าถึงความรู้สูงสุด สนทันไม่รู้อยู่อย่างเดียวว่าเส้นทางจะพัฒนาตรงนั้นน่ะปัญญาและกรรมดีไปถึงตรงนั้นน่ะ ได้ยังไง แต่คิดวิเคราะห์มาหมดแล้วอ่ะมันมาอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เหมือนหลายๆคนน่ะเข้าใจปฏิจจสมุปบาททั้งหมดเลยแต่ทำลายอวิชชาไม่ได้ติดตัวเดียว พุทธเจ้าก็เลยสอนตบอกชี้ พูดบอกไปว่าแล้วเธอจะพัฒนาปัญญาและกรรมดีไปถึงความรู้สูงสุดได้ยังไงสนทันตายอย่างเขียดเลยหมดคำอธิบายเพราะเส้นทางนั้นยังไม่ปรากฏขึ้น มีแต่ความรู้ แต่ด้วยความที่สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ทิฏฐิมานะเพราะพระเจ้ามีองค์เดียวสมัยก่อนเนี่ยทุกวันนี้มันเอาคำสอนพระเจ้ามาเถียงกัน เออมันผู้คนก็อ่างพระเจ้าแต่ หนีจากสิ่งที่พระเจ้า วางไว้หมดเลยมรรคมีองค์แปด นะฮะ มรรคมีองค์แปดนี่ที่พระเจ้าพูดกับ พายะพระรูปสุดท้ายที่พระองค์บวชให้พระองค์บอกว่า มะไอสุภัททะถามว่าเส้นทางนี้จะไปยังไงมรรคมีองค์แปด รอยเท้าในอากาศไม่มีเพราะสุภัททะสงสัยในรอยเท้าก็คือมันไม่เที่ยงมึงสร้างอะไรไว้มันก็ดับมันไม่มีที่ตั้งอาศัยคือตัวนั้นตัวสุดท้ายแต่สุภัททะตีโจทย์ไม่แตกตอนนั้นไปเดินจงไปเดินจงกรม ดวงดวงจันทร์มันมีเมฆบังจึงจึงจึงเกิดปัญญาปิ้งขึ้นมาทำลายทำลายความมืดบอดตรงนั้นตีโจทย์แตกเลย แต่รู้ว่าเส้นทางมรรคมีองค์แปดพระเจ้าอ่ะถ้าขาดมรรคมีองค์แปดมึงไปถึงตรงนั้นไม่ได้ เพราะมึงไม่ได้ชำระล้าง อนุสัยในจิตที่มันเป็นกรรมข้ามภพข้ามชาติมาอยู่แล้วตัวมโนกรรมเนี่ยแล้วมีอวิชชาห่อหุ้มอยู่แล้วมึงไม่สามารถสะเดาะอวิชชาให้แตกแล้วมึงไม่สามารถปลดปล่อยตัวมโนกรรมมึงได้เลยจิตวิญญาณมึง ให้เป็นอิสระหลุดพ้นออกจากการเวียนว่ายตายเกิดในครั้งต่อไป แค่นั้นเองมึงจะไม่สิ้นภพชาติแล้วหลังจากนั้นที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเธอจะพัฒนาไปยังไงสนทัน สนทันตันเลยก้มกราบพระเจ้า ยอมบานทิฏฐิมานะ โอ้ ท่านโปรดชี้แนะเราด้วยเนี่ยเราติดอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมพุทธเจ้าต้อนจนตันคือตอนนั้นมันยังไม่รู้ตัวไง คือมันรู้หมดแล้วเนี่ยมันติดอะไรแต่มันก็อมความรู้อยู่คือด้วยขึ้นหลังเสืออะไรกูเก่งไงกูก็ชนะมาหมดเลยอ่ะไม่มีใครเก่งกว่ากูอ่ะพอเจอคนที่รู้เก่งกว่ารู้สูงสุดกว่าก็ยอมไง ยอมละลายทิฏฐิมานะพระพุทธเจ้าก็สอน อืมอย่าให้ผมสมมุติขึ้นมาขี้เกียจ ผมสมมุติได้หมดแหละถึงไม่มีในหนังก็ตามผมสมมุติได้ อืม ก็เธอเอาสมมุติตั้งหน่อยนะ ก็เธอยังทำลายความรู้ตรงนี้ไม่ได้ไงความรู้ตัวเนี้ยเธอเลยเที่ยว โต้วาทีตรงนู้นตรงนี้ เออ พอเขาตอบมาไม่ถูกใจเธอเธอก็ไม่เคยเห็นอารมณ์ของเธอเธอมีแต่ความรู้เธอไม่ทิ้งความรู้ตัวนี้ความรู้ตัวนี้คืออวิชชาที่เธอพอกพูนมาตลอดเธอจะปลดปล่อยความเป็นตัวตนของเธอได้ไงถ้าเธอไม่ทิ้งความรู้ตัวนี้ เออก็มันรู้อยู่ไงมันยึดอยู่ พอมันทิ้งความรู้ได้เอ้ากูไม่รู้อะไรเลย ไอ้ที่เรียนที่รู้มาทั้งหมดมันหายไปหมดเลย ทีนี้ก็เหลือแต่ขันธ์ห้าให้รู้ไงเหลือแต่สิ่งที่เรียนรู้ที่เป็นเพื่อประโยชน์ไงไม่เอาไปไม่เอาไปโต้วาทีกับใครไง นี่ไง โอ้โหเราหลงมาตั้งนานที่จริงมันไม่มีเราเลยมีพอมีความรู้ก็มีเราเพราะมันรู้อยู่ไง เวลาอะไรทบมันยังมีความรู้สึกที่เป็นเราอยู่ แต่ด้วยที่ตัวเองเก่งที่สุดแล้ว อืมไม่มีใครไปกล้าไปเตือนแค่นั้นเอง พุทธเจ้าละลายพฤติกรรมหมดเลย แล้วก็ไม่มีสาวกตรงไหนเก่งกว่าพุทธเจ้าอยู่ภายใต้ศาลพุทธเก้าลูกศิษย์ผมไม่มีใครจะมาเก่งกว่าผมได้ เพราะผมเป็นคนตัดเห็นแจ้งแล้วมาสอนพวกพวกคุณทั้งหลายพวกคุณทั้งหลายมาแบบโง่ๆได้ความรู้จากผมและอยากสอนก็หลงตัวมโนกรรมอวิชชาแค่นั้นเอง เออก็เอาความรู้ที่จำผมไปเนี่ยเอาไปวิเคราะห์ไปปรุงแต่งต่อ แล้วก็เริ่มแยกออกจากผมไงหาว่าผมเก่งเริ่มเอาคำใหม่ๆที่ตัวเองก็เหมือนแยกออกมาจากมรรคมีองค์แปด มาศีลสมาธิปัญญาสุดท้ายก็หนีไม่พ้นการบวชในพวกเนี้ย อืมตอนมาอยู่กับผมมันก็ว่าพระอย่างนั้นอย่างนี้ เออ ตอนมาอยู่กับเรามันก็ว่าเขา ตอนมันไปอยู่กับเขามันก็ว่าเราแค่นั้นเองพวกนี้มันจะไปรวมตัวกันพวกที่ยังมีตัวตนอยู่ สุดท้ายมันก็ต้องไปมันไม่สามารถดำรงอยู่แบบผมได้ คุณธรรมมันไม่ถึง นึกออกไหมฮะมันก็ต้องอาศัยกับไปอาศัยไอ้ไอ้ไอ้สีเสื้อหรืออะไรเพื่อสร้างเพื่อหลอกเพื่อเป็นในสตอรี่ให้เขาหลงว่าเออนี่คือนักบวชเป็นคนดีแล้วก็พูดดีๆปากพูดดีๆแต่ใจนี่แม่ง กิเลสนะพวกเนี้ยมีแต่ความโลภความอยากได้ของคนอยู่แต่มันไม่เคยขัดเกลานะมันพยายามที่จะสร้างให้คนศรัทธาแค่นั้นเอง มันเลยพูดดีๆไงผมไม่เคยพูดดี อืม แล้วแต่ผมจะเป็นไป ก็ด่าพูดเพราะบ้างไม่เพราะบ้างบางทีก็มีสาระบางทีก็ไม่มีสาระแต่มันมีสาระทุกขณะถ้าคนฟังผมแล้วสังเกตตัวเองมรรคมีองค์แปด เห็นถูกเห็นที่ตัวเอง แค่นั้นเอง ถ้าคุณตำหนิผมเพราะว่าคุณยึดติด เบื้องแรกคุณต้องวางความยึดมั่นถือมั่นตรงนั้นก่อนคุณจะไม่ไม่ใช่พระเป็นฆราวาสเอ๊ะอยู่อย่างเงี้ยคลองเรือนเนี่ยคุณคิดปรุงแต่งไปหมดเลยคุณเลยเกิดสัมมาทิฏฐิข้อแรกไม่ได้ นะฮะโอเค จบแล้วใคร อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดนะ ใคร จะ ติดต่ออาจารย์ก็ติดต่อทางเบอร์ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ อ.อิสระถ้าคุณบัวจะมาปลดล็อกที่เปิดดวงปัญญา มาหาสัมมาทิฏฐินะฮะ ก็ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก แปด เก้า หก เจ็ด สี่แค่นั้นเอง ผมให้ไปหมดแล้วนะอยู่ที่ตัวพวกคุณจะจะกระตือรือร้นหรือ กระตุก กระตุกตัวเองให้ให้ตัวเองอะกลับมาหาสมาธิอยู่ที่คุณต้องเอาไปพิจารณาดูแล้วโอเคงั้นจบแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ